ต่อสะพายอาทองรีบมาขอเบอร์โทร
บาบาโอบาบาโอบาบาโอบา บาบาโอบาบาโอบาบาโอบา
รอ
บทบาทการแสดงให้เราดีพบกับดาวยั่วเพชรนภาเสียงเสน่ห์ครับท่านผู้ชม
เฮ้
เฮ้ย
บาบาโอบาบาโอบาบาโอบาบาบาโอบาบาโอบาบาโอบา เลิกแล้วเจ้าเลยลูกไม่เคยว่าใคร ไม่เคยคลางใครคนหนุ่มคนไหนเลิกนะกราบทุกท่านวันเธอเธอเดินได้ทองต่อศรัทธายาทองรีบมาขอเบอร์โทร บาบาโอบาบาโอบาบาโอบา เฮ้
โอบะบะโอบะบะโอบะ
สวัสดีจ้า ตบมือหน่อยแล้ว
โอบะ
ฉันเองมีชื่อว่าคุณอาริสยา เป็นเมียของหลวงมาริรัตน์
เออ
เป็นเมียน้อยเขา
ลำบนจังเลย
เขามีเมียอยู่แล้ว ชอบผัวเขาทำยังไงอะแม่
ทำไรเนาะลำบากไปขี้ก็ไม่ได้ยุงยังมิมนั่น
ทำไมจะขี้ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไงยุงที่ฉลาดจะตายห่า
เอาแล้วแกจะโง่ทำไมแกเป็นคน
มันฉลาดรู้ป่ะยุงอ่ะ
ทำไมอีกอะ
นั่งขี้จะกัดจะพ่อที่ตบไม่ได้เนี่ย
ทำไมจะตบไม่ได้นะมันก็ตบได้ทั้งนั้นน่ะ
ตบที่จะได้ยินขากองขี้ เดี๋ยวกูไปขี้บ้านกูใช้มุงคอก
ต้อง ตรงไหนอะตบไม่ได้อะ
เออเรื่องกูกูรู้กูก็แล้วกัน
เอ้วันนี้เนี่ยมึงขยันนะเนี่ย ปกตินี่กูต้องเรียกมึงนะเนี่ยทำไมวันนี้ไม่ต้องเรียกเนี่ยฮะ
มันเล่นแถวบ้านต้องขยันหน่อย
ให้ใครคะอ๋อ
ไม่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรมายืนเป็นเพื่อนก็ไม่น่าเกลียดขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเขาเรียกฉลาดเนี่ยเขาสอนลูกหลานเขากล้าแสดงออก
ปกติเนี่ยมึงเป็นคนใช้เนี่ยมึงขี้เกียจนะทำไมวันนี้มึงขยันเนี่ยแสดงว่ามึงรู้ใช่ไหมว่าหลวงมาริรัตน์จะกลับบ้านเนี่ย
ไม่ได้แล้ว จะขี้เกียจเล่นไงล่ะ
ไป
หายพ่อแม่กูอยู่แถวนี้
อ๋อ
เออเล่นในพ่อแม่กูออกตลาดเดียว
รอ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 อะไรไม่เธอรอ เนี่ยเป็นเงี้ยเนี่ย
เนี่ยถ้าลองฉันถ้าลองฉันทำอย่างนี้มึงจะเปลี่ยนใจไม่ให้แล้วไปดีอยู่เลย
เนี่ย
เวลามึงทำกูเห็นยืนรอจังเลย
ทำไมอ่ะ
ลักษณะเจ้าชู้กันแต่คนเนี่ย
เขายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยเห็นไหมน่ะ
ยังหนุ่มมาสิ
เออ รู้ใช่ไหมเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าพ่อหลวงมันจะกลับเนี่ยฮะ
ต้องกลับครับต้องกลับ
กลับวันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องครับ
เดินเดินแล้วล่ะ เดินเดินแล้วล่ะ
มันเรื่องอะไรของมึง เรื่องของเจ้านายมึงอย่าเสนอหน้าไม่ชอบ
อายุมันคือใครอ่ะ
คุยกันน้อง
รอน้องชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอกครับ
รอ
เดี๋ยวเรียก
จำไว้นะลูกนะมันเป็นแค่คนใช้
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับรู้เลยเนี่ยทำไมลินให้ลิเกจังเลยกินเองไม่ไหวได้ที่ท่า
ตังลูก
เอาอีที่ล่วงเก็บเข้ามาก่อนเอาที่ล่วงเก็บมาก่อน จะให้จะมะม่วงตังเตาคืนไง
แม่ถึงว่าทำไมรีบมาแต่วันเลย เอฟ ซี เยอะนี่เอง
ขอบคุณครับพี่ครับ
เมียแกเงี้ยนะตาเอิญ
พี่กูควายเห็นกูอย่างนี้กูก็เหลือกกันนะ แต่ไม่รู้พี่รู้น้องเลยไง
ถูก อะไรละมึงเนี่ยมันเป็นคนใช้ไปยุ่งกับมันยังไงนะลูกเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมาลูกไปเจอ
ปล่อยมันฉัน ฉันคุยกันแล้วเคลียร์รู้เรื่องแล้วตกลงกันเรียบร้อย
มึงรู้ไหมกูคุยกับใครอะ
คุยใคร
สีไพแท้ๆ
กูไม่เอาละเดี๋ยวให้กูเป็นไวยพจน์อีก
<laughs> ไปบอกคนใช้หมดเลยนะ
แย่เลยว่ากู
ทำไมอะ
เฟสสองดูๆก็ไม่ได้อีกแล้วละกู
ทำไมอ๋อเงินดิจิตอลอะ
สแกนไม่ผ่าน
ทำไมไม่ผ่านแล้วน่ะ
สแกนหน้าก็ต้องมีเอียงซ้ายเอียงขวาต้องหัวกูก็ทำได้หมดแน่
อ๋อ เออ
แต่อีช็อตสุดท้ายทำไม่ได้ว่ะ
ช็อตไหนอะ
ยิ้มไม่เห็นฟันเนี่ย เลยไม่ผ่านสแกนยุ่งเหลือเกิน
แล้วแกไม่มีฟันหรือยังไงแล้วนะเอ้า
ไม่ต้องห่วงฟันกูดูแลฟันตัวเองเถอะเดี๋ยวจะอยู่ไม่ถึงแก่เข้า
ทำไมอยู่ไม่ถึงแก่
โดนตีล่วงหมดไง
ตีนใครแล้วน่ะ
ฟันเนี่ยกูเนี่ยผ่านพ้นโลกไปหนึ่งโลก
โรคอะไร
เนี่ยดูเลยพวกลิเกพระเอกก็เป็นเห็นไหม
ปวดฟันใช้เชษอะ
กูรอดแล้วโลกเนี่ย
ไม่ฝาไม่ปวดแล้ว
มึงจะเอาซี่ไหนมาปวดมึงดูสิ พูดไม่คิด
อ๋อ แสดงว่าอยากเป็นลิเกก็เลยไปอยู่ตะพานหินพิจิตรเพราะมีลิเกเก่งๆ
ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วลิเกสิบกว่าคนตลก
แสดงว่าลำบากไม่มีจะกินก็เลยกินฟันตัวเอง
เนี่ยก็ว่าจะไม่อิ่มเนี่ยจะล่อลิ้นไก่เนี่ยกูอะ ที่ปากคนเฮียอะไรไปกินเครื่องในตัวเองพูดไม่คิด
ก็คนอื่นเขามีฟันกันแกไม่มีฟันนะเอา
มันยังไงแม่พอกลับบ้าน
ไปบอกคนรับใช้เลยทุกคนเลยมึงด้วยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นลูก
อ๋อตามหลักกลับมาอาหารนี่แม่บ้านทำ
ทำ
วันนี้ไม่ต้องทำแล้ว
เดี๋ยวทำเองขอข้าวจานเดียว
ครับผม ครับครับครับ
แม่ลืมบอก ได้ผัวเข้ามาเนี่ยทำเร่ทำกลทำมนต์ขนาใส่เขา ทำไมอ่ะหนูไม่ผิดนะคะหนูชอบผัวเขาหนูไม่ผิดนะคะแม่
เล่นลิเกก็ไม่สะดวกว่ะ
ทำไมกัน
รำคาญพวงมาลัยนี่นะ
เขาไม่น้ำใจนะเออเอา
ตังตังมั่งมะม่วงมั่ง ไม่ได้ซะเลยบาย
แม่ปากดีนะวันนี้ได้เต็มถุงเนาะทุกวันหน่อย
กูอะรักลูกน้องกูไม่คนเดียวหรอก
แบ่งไง
ไม่ต้องคิดอะเออให้เอามึงจะเอาถุงไหนมึงจะเอาข้างไหนเอาไป
ให้อะไร
กูก็มีน้ำใจเหมือนกันไม่ใช่เจ้าโป๋เห็นแกได้
โธ่ ไอเราก็นึกว่าใจดีจะแบ่งตังค์หรือแบ่งมะม่วง
ให้แม่งแค่มะม่วงเนี่ยน้ำพริกมึงไปตามเอาเองกูไม่ให้ละ เดี๋ยวไปกินต้นกู
เอาอย่างนี้ ไปซื้อของให้แม่สามอย่างพอ
ซื้ออะไรครับ
ไอ้อะไรนั่นเนี่ยเดี๋ยวพ่อมาเนี่ยเขาชอบกินอยู่ในเมืองคงไม่มีกินอ่ะไอ้
อะไร
ก๋วยถอกไอ้ก๋วยถอกฮะ
บ้าไงล่ะใครจะไปกินในนั่นใครจะไปนั่งขายพูดไม่คิด
อะไร
ก็ที่พูดเนี่ย
มึงว่ากูพูดอะไรอ่ะ
ก็อะไร
ก๋วยถอก
ก็นั่นน่ะ บ้าเหรอมันหาซื้อง่ายๆไงล่ะ
เอาทำไมจะหาซื้อไม่ได้เลยในงานเขาก็มีขายกันนะเนี่ย
อะไรมันอะไร
กล้วยทอด
กล้วยทอดก็กล้วยทอดติกล้วยทอดกล้วยทอดกูจะรู้ว่าอะไรล่ะหายพูดไม่รู้เรื่อง
เย้ เออน้ำอันนี้เลยไอ้น้ำอะไรนะ สกคนละขกอะคนละขกอะ
มันมีเงินน้ำโครก
เออ
คนที่ไหนจะจะหาน้ำโสโครก โคกโคก
เย้
โอ้อย่าเรียกกูนักเลยมึงดูขมับกูนี่
ทำไมอะ
เป็นลูกน้องขมับยังเรียกเป็นหัวหน้าสองปีมึงดูเส้นเลือดขึ้นนี่
มาอยู่ใหม่ๆใส่แหวนเพชรทุกนิ้วเลย อยู่หลายปีแล้วแหวนเพชรหมด ไม่รู้ไปทำอะไรหมด นี่พ่อจ๋าแม่จ๋าใครมีมือถือนะคะ หยิบขึ้นมาถ่ายวิดีโอเลยหรือจะบอกให้นะ ใครที่ผัวไม่กลับบ้านเนี่ยถ้ามีมนต์คาถาบทนี้ไปรับรองกลับแน่นอน ก่อนที่จะร่ายมนต์ไร่คาถาต้องตั้งนะโมนะคะตั้งนะโมเสร็จใส่ขี้ทั้งเจ็ดนะแม่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ ขี้ที่หนึ่งขี้หัวใส่ค่ะ
สงสัย
ขี้ที่สองขี้ตาค่ะ
ดูไว้ลูกได้ยินก็หูลูกก็ตา
ขี้ที่สามขี้มูกใส่ไป
เออใส่ไปเถอะเพราะกูก็ไม่กินอยู่แล้วข้าวในบ้าน เลิกกินเด็ดขาด
ขี้ที่สี่ขี้ฟันค่ะ
ข้าวในบ้านกินไม่ได้แล้วใครว่าฟุ่มเฟือยปล่อยเขาไปหากินแถววัด
ขี้ที่ห้าขี้รักแร้ใส่ไป
ใส่ไปเลยมีอะไรใส่เข้าไป
ขี้ที่หกขี้สะดือค่ะใส่นะคะ
อยากจะรู้มันจะมีขี้อะไรใส่นักหนา
ขี้ที่เจ็ด
คือคลื่นคือคลื่น
ดูกันไอ้เยี่ยมันไปอย่างเนี้ย มันไปแล้วขี้ที่เจ็ดสำคัญนะแม่ต้องใส่นะแม่เนาะ
แล้วมันเอาอะไรไปเก็บไว้ตรงนั้น ลักษณะเหมือนจะเอาออกลำบาก แล้วอะไรมันอ่ะ โอ้แม่เจ้าโว้ยจิบหายหลุดเป็นกรรมเลย เล่นเรื่องนี้เรื่อยๆไม่มีกลับบ้านไม่ควายเนี่ย เดี๋ยวกูไปเล่นอุตรดิตถ์พรุ่งนี้กูเล่นแม่งเรื่องนี้เนี่ย
อย่าลืมได้มนต์และคาถานะแม่นะ อม มะยมแซมผัวรักที่แก้มให้เอาจมูกเข้ามาดมผัวรักที่นมให้เอามือเข้ามาต้องผัวรักที่ท้องให้เอามือแล้วเข้ามาจี้ผัวรักที่
เอาเถอะฉันไม่รู้คนเดียวแกก็ต้องรู้กันเยอะ
ผัวรักที่ ให้เอามาจี้เอามาดม หงร่อน มังกรรำ ฉันจะทำให้ผัวรักฉันจะทำให้ผัวหลงหยิบกระโปรงแล้วขึ้นมาครอบแล้ววนสามรอบนะอีแว็บแช่แว็บอีหนืดอีหนืดอีซ่าอีซ่า
ว่า
วิ ปุ่ม
เดี๋ยวอีจานไปนี่เดี๋ยวเจ้าสีแต้มทำตำหนิเขาไว้ เดี๋ยวจะมาใช้ซ้ำเขามา โอ้โหกลับมาแล้วครับโอ้โหแกงอะไรนะ
ฮะ
แกงอะไรนะ
ผัดหมี่
ผัดผัดหมี่เคยจะมีขาวหมี่เหลืองหมี่ไม่จำกันแล้ว
เออ มันแก่ซีอิ๊วแล้วก็เปิดไฟแรง
อ๋อมีแกงซีอิ๊วแต่จะอร่อยดีท่า
เออ ลองเอ้ยชิมไม่ได้สิ
อร่อยไหม
อร่อยสิ
เพราะอะไรถึงอร่อย
ก็ผงชูรสกูผลิตเองอะ
เปิดบริษัทของตัวเอง
เปิดเองเลย
แข่งกับยามาโตะ
ไม่ใช่
แข่งกับตาชดา
ไม่ใช่
ของแม่ยี่ห้ออะไรครับ
อายิโนโมโม
อ่ะฮะ อาฮิโนโมโมะ
เออ
มาโผล่ข้าวไปพ่อ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมึงไปแอบชิมทำยังไงเล่า
โอ้ปาดคอผมก็ไม่กินนะครับผมไม่กินแรงคืนแล้วกลัวไส้เปิด
มึงไปหาพ่อก่อนเลยไปบอกให้พ่อเตรียมตัวเลยเดี๋ยวแม่เอาไปให้พ่อเอง
ครับครับ
ไม่ได้หรอกแม่ไม่ไว้ใจมันถ้าเกิดมันเอาไปแล้วถือล่วงล่วงไม่แต่เส้นเดียวมันคาถาหายหมดเลยเพราะฉะนั้นเอาไปให้ผัวกินเองดีกว่า
อันนี้บอกว่า ไม่ได้เรียกเอาด้วยกลไม่ได้มนต์ก็ต้องด้วยคาถา รายการนี้ ขอนำพาพบกับนางเอกสาวทรงยุโรปพรพันธ์สิงห์เสน่ห์ รับบทบาทโดยจากในท้องเรื่องเสน่ห์ ขโมยที่รัก ศิลปินเสียงแหบแห้งไป
เพราะเมื่อคืนเราทำการแสดงกันโดนฝนนะครับ
หรอ
ร่วมสี่ทุ่มนะครับก็หายครับ
เสียงนะคะขอกราบสมาภัยนะคะ เกิดมาปวดร้าว ใครเล่า จะรู้ ชีวิตอดสู้ สับสน พ่อ ไม่เลี้ยวแล แย่เหลือล้น หน้าหนาวตลอด